คุยกันหลังอ่าน My Hero Academia ตอนที่ 405 ชื่อตอน ลาสต์บอส!! นะครับก็รายการคุยกันหลังอ่านนี้จะเป็นรายการที่จะมีการเปิดเผยถึงเนื้อหาตอนล่าสุดของ My Hero Academia และจะมีการเจาะถึงเนื้อหาหลายสิ่งหลายอย่างภายในตอนนี้ถ้าผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่อยากโดน spoil และอยากรู้เนื้อหาของ My Hero Academia ก็สามารถไปอ่านได้ผ่านทางแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ Manga Plus นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเข้าสู่เนื้อหาเลยก็แล้วกันจากความเดินตอนที่แล้วในตอนที่ 404 ที่บาโกทัตสึกินั้นได้สามารถช่วยออไมเป็นที่เรียบร้อยและในณตอนนี้สายลมแห่งโชคชะตาได้พัดเปลี่ยนแปลงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยและสถานการณ์จะเป็นเช่นไรต่อไปเข้าสู่เนื้อหาในณปัจจุบันเลยก็แล้วกันหลังจากที่บาโกทัตสึกินั้นได้สามารถช่วยออกมาเป็นที่ได้สำเร็จทุกสายตานั้นได้จับต้องมาที่ตัวของบาคุโกทัตสึกิและในช่วงวินาทีที่ทุกคนจับต้องนั้นในห้วงคำนึงของความคิดของออไมและออไมก็พูดขึ้นมาว่าที่นี่ไม่ใช่ที่นี่เหรอนายอายและเสียงที่ตอบก็คือเสียงของนายอายซึ่งนายอายก็ตอบว่าก็ที่นี่นั่นแหละออไมที่นี่เคยเป็นจุดจบของความฝันนั้นชะตากรรมมันบิดผันเปลี่ยนแปลงไปแล้วความฝันของเธอได้จบลงตรงนี้จริงๆและได้ทิ้งคำสัญญาไว้ทั้งที่ปกติทั่วไปเขาจะจบที่คนรุ่นก่อนจะตายไปและฝากฝังกันแล้วแท้ๆเลยนะนั่นมันเรื่องคอมิที่แต่งขึ้นมาต่างหากอย่างนี้โทชิโนริ ในภาคหลอนมาพูดอะไรก็ไม่รู้เลยนะเรานี่ก็เป็นฮีโร่และก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนี่นะไม่ได้ตายสบายๆอยู่แล้วและกลับมาสู่เนื้อหาในหน้าปัจจุบันที่ณตอนนี้อาโกทัสกินั้นได้ช่วยออมไม้เป็นที่เรียบร้อยและทุกสายตานั้นนอกจากจะมีสายตาของมิโดริยะออฟอร์วันชิราคิโทโมระแล้วก็ยังมีสายตาของประชาชนทั้งหมดทั้งปวงที่กำลังดูการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ที่บาโกนั้นสามารถช่วยออกไม้ได้และมีหลายคำพูดเยอะแยะมากมายที่ทุกคนกำลังนึกอยู่ว่าเด็กคนนี้เขาคือใครกันแน่บางคนจำได้ว่าเขาคือคนที่อยู่ในงานเทศกาลกีฬาของโรงเรียน UA บางคนตกใจในอัตลักษณ์ของระเบิดหรือบางคนได้กูก้องเรียกชื่อของเขามาและชื่อของเขานั่นก็คือบาคุโกนั่นเองและหลังจากนั้นบาโกก็ลุกขึ้นมาอีกครั้งและออไมก็ถามอาการเจ็บปวดของเขาว่าเป็นยังไงบ้างหนุ่มน้อยบาคุโกไม่เป็นอะไรเหรอและบาคุโกก็ตอบว่า <laughs> ทางนี้สิต้องถามงั้นไอ้ตาแก่ไม่เจียมตัวสังขารนะ และหลังจากนั้นบาโกทัสกิก็สำลักเลือดออกมาและก็ได้มีเสียงหนึ่งพูดขึ้นมาว่าทีนี้ก็ต้องถามงั้นเหมือนกันนะเอ็นช็อตจากการสำลอกเลือดที่ข้างอยู่ข้างในออกมาแล้วสบายขึ้นบ้างไหมล่ะอวัยวะภายในกระดูกที่หักฉันใช้วิชาของฉันมัดด้วยเงื่อนธนูสำนักวิชาฮางากดะแล้วเอาเป็นว่าเสร็จทุกจุดแล้วแต่คงเจ็บสุดๆทุกครั้งที่หายใจไม่ใช่สภาพร่างกายที่ขยับได้ซึ่งหลังจากที่เอ็นช็อตพูดอย่างนั้นปุ๊บเปาโกก็พูดขึ้นมาว่า รู้แล้วนะ ขอขอบคุณเลยที่ช่วยให้ยังรอดนะรุ่นพี่ ซึ่งบาโกคิดว่าเอนชอร์ช่วยประสานร่างกายของเขาแล้วก็เย็บหลาย ๆ ส่วนที่เขาบาดเจ็บให้กับบาโกทัสกิแต่จริง ๆ แล้วมันยังมีเงื่อนสายไปเหตุหลายสิ่งหลายอย่างและบวกกับอัตลักษณ์ของบาโกทัสกิด้วย ซึ่งเอนชอร์พูดขึ้นมาว่า ฉันแค่เชื่อมต่อเท่านั้นแหละ ถึงจะพยายามบังคับหัวใจให้เต้นไปเรื่อยๆแล้ว แต่สติก็ยังไม่กลับมา วิชารับนินจาที่เสียบกระดาษขั้นสุดยอด เป็นวิชาที่บั่นทอนการมีชีวิตของตนเอง เมื่อถึงขีดจำกัดถึงตอนที่ต้องชั่งน้ำหนักว่าระหว่างตัวฉันกับบาโกนั้น ก็มีสิ่งที่ไหลมาตามกระแสเลือด นั่นก็คือหยาดเหงื่อหยาดเล็กๆที่กระพริบพุ่งพล่านออกมาจากทั่วตัวของบาโกก่อนที่จะตาย ฉันก็แค่เชื่อมต่อเท่านั้นที่ช่วยปลุกให้ตื่น ก็คืออัตลักษณ์ของนายที่ขัดเกลามาโดยตลอดนั่นแหละ ซึ่งคำพูดนี้นั่นก็คือสิ่งที่ปลุกทำให้บาโกทัสกินั้นยังมีชีวิตอยู่ได้นั่นก็คืออัตลักษณ์ของเขาที่เป็นเหงื่อระเบิดนั่นเอง มันก็เหมือนเป็นความหมายว่าบาโกทัสกินั้นด้วยความมุ่งมั่นของเขาทำให้เขายังสามารถมีชีวิตอยู่ได้ ส่วนทางด้านเอนช็อตนั้นเขาแค่เป็นตัวเชื่อมอัตลักษณ์และร่างกายของเขาที่บาโกทัสกิสามารถใช้อัตลักษณ์ระเบิดของเขาได้รุนแรงมากขึ้นหนักหน่วงมากขึ้นหรือรวดเร็วมากขึ้นแบบนี้ ก็เกิดจากการที่เอนช็อตนั้นช่วยเชื่อมหยาดเหงื่อที่เป็นอัตลักษณ์ของบาโกทัสกิให้สามารถใช้ได้อย่างอิสระมากขึ้นแต่สุดท้ายที่สุดนั้น อัตลักษณ์นั้นก็ต้องเกิดจากความพยายามที่มุมานะของบาโกทัสกิตลอดมานั่นนี่เอง ซึ่งหลังจากนั้นบาโกทัสกิก็พูดขึ้นมาว่า <laughs> ว่าการตามสถานการณ์เลยนะนึกว่าได้เจอออฟวันแต่ไหนถึงเป็นไอ้เป้ส่องสว่างวิบวับอะไรแบบนั้นได้วะจะซัดที่ปลิวไปเลยก็นั่นก็ออฟวันนั่นแหละหนุ่มน้อยฮะซึ่งหลังจากนั้นออไมก็พูดขึ้นมาว่าหนุ่มน้อยขอมือหน่อย ถึงฟังก์ชันจะเสียไปแล้ว แต่ก็พอคงใช้ดามได้มหาเทพระเบิดสังหารไดนาไมต์ก็มีให้ได้แค่ของแบบนี้เท่านั้นนะซึ่งหลังจากนั้นบาคุโกทัสกินั้นก็ได้ยิ้มออกมาด้วยความสุขอย่างจริงใจ เป็นรอยยิ้มแห่งความสุขอย่างแท้จริง ซึ่งทำไมบาคุโกทัสกินั้นถึงดีใจในการที่ออไมให้อุปกรณ์ support และเรียกชื่อฮีโร่ของเขาด้วย แบบที่ผมเคยบอกไปในก่อนหน้านั้น ในตอนก่อนนั้นเลยที่เป็นรูปการ์ดของบาคุโกทัสกิที่ได้ SSR คือออไม number one hero มันก็จะย้อนมาถึงเรื่องนี้เหมือนกันนั่นคือบาคุโกทัสกินั้นเขาจะมองออไมนั้นเป็น number one hero ของเขาตลอดมา เพราะฉะนั้นการที่ออไมนั้นถึงเขาจะให้อุปกรณ์ support ในการดามก็จริง แต่ทุกอุปกรณ์ support นั้นจะมีชื่อฮีโร่ของห้อง 1A ทุกๆคน และสุดท้ายที่สุดที่เป็นอุปกรณ์ support นั่นคืออุปกรณ์ support ที่ชื่อว่ามหาเทพระเบิดสังหารไดนาไมต์ซึ่งนั่นก็คือชื่อของบาโกทัสกินั่นก็แปลว่าณตอนนี้ออไมก็ยอมรับในตัวของบาโกทัสกิอย่างแท้จริง และพูดด้วยความเชื่อมั่นในชื่อของฮีโร่ของบาโกด้วยทำให้บาโกนั้นได้ แสดงรอยยิ้มที่มีความสุขแบบนี้ขึ้นมา และตัดมาถึงสถานการณ์ของ All for One All for One นั้นรู้สึกไม่ชอบใจอย่างที่สุดทำให้เส้นเลือดของ All for One นั้นปูดโปนและเกิดความรู้สึกเกลียดชังและเครียดแค้นกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างมากแต่ตัวของ All for One นั้นก็ไม่อยากจะสนใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นถึงแม้ว่า All for One นั้นจะรู้สึกไม่ชอบใจขนาดไหนก็ตาม และ All for One ก็พูดขึ้นมาว่า ช่างมันก่อนมาถึงที่นี่แล้วต้องรีบไปรับตัวน้องชายมาซะก่อน เพื่อการนั้นต้องยึดครองร่างและจิตใจของโทโมระที่แข็งแกร่งเกินเหตุให้ได้ ถ้าหากร่างละอย่างผมไม่เอาอัตลักษณ์ของตนเองให้ไปแล้วก็ถ้าเดิมทีถ้าส่วนของจิตใจที่อยู่ในนั้นยึดสติควบคุมได้อย่างสมบูรณ์ตั้งแต่แรกแล้วก็น่าโหที่สุดไม่ถึงได้ผิดเพี้ยนไปจากที่คาดหวังไว้แบบนี้ ซึ่งในคำพูดนั้นทุกคำพูดของ All for One นั้นก็จะนึกถึงหน้าฮีโร่ทุกคนที่มาขัดขวางกับในการต่อสู้ที่ผ่านมาและหลังจากคำพูดนั้นก็ได้มีเสียงระเบิดที่พุ่งมาด้วยความเร็วสูงและเสียงระเบิดนั้นก็ไม่ใช่ใครนั่นคือเสียงของบาโกทัสกินั่นเองและบาโกทัสกิก็พูดขึ้นมาว่า
เฮ้ยฉันนี่แหละคือ Last Boss เว้ย All for One
และ All for One ก็คิดขึ้นมาในใจในสถานการณ์ที่บาโกทัสกินั้นกำลังจับหน้าพร้อมกับจะยิงระเบิดอัดใส่ All for One ที่รุนแรงอย่างมากและ All for One ก็พูดขึ้นมาว่าสายลมมันน่าจะพัดมาหาทางเราแล้วนี่นะและในวินาทีที่แสงระเบิดนั้นจะอัดใส่ All for One นั่นเอง All for One ก็ได้ยึดหน้าของรุ่นที่สองขึ้นมาและก็ได้เกิดระเบิดใหญ่ขึ้นมาและบาโกทัสกินั้นก็พูดขึ้นมาว่าของที่ One for All นั้นเก็บกวาดได้หมดทางนี้ตามล้างตามฉันไอ้เหี้ยไปเลยเว้ยและนี่คือสัญญาณการเดินหน้าต่อในการต่อสู้ระหว่างบาโกทัสกิกับ All for One ได้เปิดม่านสู่ก้าวต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและการต่อสู้ของทั้งสองคนนี้จะเป็นเช่นไรต่อไปก็คงต้องติดตามในตอนหน้านะครับก็ประมาณนี้กันกับในตอนล่าสุดของ My Hero Academia ซึ่งในตอนนี้ก็พูดได้เต็มปากเลยนะครับว่านี่คือตอนที่โชว์ถึงความเท่ของบาโกทัสกิอีกหนึ่งตอนและไม่เพียงเท่านั้นนี่คือการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของบาโกทัสกิดังกับอัตลักษณ์ระเบิดของบาโกและไม่เพียงเท่านั้นเราได้เห็นหนึ่งในรอยยิ้มที่เราไม่ได้เห็นมาอย่างเนิ่นนานอย่างมากๆแล้วคือรอยยิ้มอย่างจริงใจและเขามีความสุขอย่างที่สุดของบาโกทัสกิเพราะถ้าเราดูกันตลอดมาเราก็จะเห็นเลยนะครับว่าบาโกทัสกินั้นไม่ได้แสดงรอยยิ้มแบบนี้มาอย่างเนิ่นนานอย่างมากๆแล้วเพราะเขาจะทำรอยยิ้มที่ดูเป็นเหมือนที่เราเห็นนะทุกวันนี้คือรอยยิ้มที่มีความเป็นตัวร้ายอย่างมากแต่ในณวิธีที่ออลไมท์นั้นได้พูดชื่อฮีโร่ของเขาทำให้เขากลับเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งและในช่วงเวทีที่หลายคนกำลังตกใจกับการช่วยเหลือของออลไมท์นั้นก็มีหนึ่ง Easter egg ที่ทำให้ผมรู้สึกดีใจและก็เป็นเหมือนการ confirm ไกลๆแล้วว่า2ตัวละครนี้ก็ได้อยู่ในจักรวาลของ My Hero Academia อย่างเป็นทางการแล้วนั่นคือ2ตัวละคร2พี่น้องที่มีชื่อว่ามาโฮโร กับน้องคัตสึมะซึ่งมาโฮโรนั้นคือคนที่ชื่อของบาคุโกทัตสึกินั่นเองซึ่งก็มีการ confirm แบบไกลๆว่า 2 ตัวละครนี้อาจจะเคยเจอมิโดริยะอิซุคุและบาคุโกทัตสึกิมาก่อนเหมือนใน Hero Rising หรือเปล่าแต่ว่ามันจะเกี่ยวข้องกันยังไงอันนี้คงเป็นในเรื่องราวในอนาคตแต่ว่าการที่น้องคนนี้พูดชื่อบาคุโกอย่างเสียงดังฟังชัดแบบนี้ก็เป็นการบอกถึงความสัมพันธ์ของ2ตัวละครที่น้องมาโฮโรนั้นเขาชอบในตัวบาคุโกทัตสึกิอย่างมากๆซึ่งพอบาคุโกทัตสึกิได้กลับมาแล้วก็พร้อมกับเสียงเด็กคนนี้มันเหมือนเป็นการบอกถึงว่าตอนนี้บาคุโกทัตสึกินั้นเขาได้ก้าวสู่การเป็นฮีโร่ที่แท้จริงไปแล้วนั่นนี่เองซึ่งนั่นคือภาพรวมของในตอนนี้และว่าถ้าใครเป็นแฟนของบาคุโกทัตสึกินั้นตอนนี้ก็เป็นหนึ่งตอนที่ทำให้คุณไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนทั้งความเท่และความกวนโอยของตัวบาคุโกทัตสึกิถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในฐานะฮีโร่จริงแต่ด้วยความกวนโอยนี่แม้แต่การพูดที่เป็นคำพูดสุดท้ายของเขาที่เขาพูดว่าเขาคือ Last Boss เนี่ยมันคือหนึ่งใน signature ที่ทำให้เราหลงรักในตัวของบาคุโกทัตสึกิจริงๆและหลายคนก็จะแซวว่านี่คือการต่อสู้ของ2เบียวก็คือเบียวจอมมารกับเบียว Last Boss นั่นเองซึ่งศึกนี้จะเป็นยังไงศึกแห่งความเบียวจะจบเป็นเช่นไรก็คงต้องติดตามในตอนหน้านะครับก็ประมาณนี้การกลับมา Hero Academia ในตอนที่ 405 และถ้าใครชอบในตอนนี้ในตรงจุดไหนบ้างหรือมีช็อตไหนที่คุณชอบในตอนนี้ก็สามารถพิมพ์กันได้ในใต้คอมเมนต์นะครับและก็ถ้าใครชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง Vind to Go ด้วยนะครับขอบคุณที่รับฟังถึงตอนนี้ถึงในจุดนี้ขอบคุณและบายครับ